MacBook Type C แบบ T2 อาการเสียก็คือ PD Charge ไม่มาก็คือ PD Charge ค้างอยู่ที่ 5 โวลต์ไม่ปรับเป็น 20 โวลต์หรือว่า 19 โวลต์แบบนี้นะครับ วิธีการตรวจเช็คถ้าเป็นระบบ Type C แบบ T2 เนี่ย ก็จะให้ความสำคัญของ T2 เนี่ยเป็นอันดับแรกหมายความว่า T2 เนี่ยต้องมีไฟเลี้ยงก่อน PD Charge ถึงจะมา อ่ะทีนี้ก่อนที่จะเริ่มตรวจซ่อมทำอะไรก่อน ไปดาวน์โหลดวงจรแล้วก็ไฟล์ board view มาก่อนจากเว็บ vanafix.vn ที่มี username และก็ที่จะได้รับอยู่แล้วสำหรับท่านที่อบรมในคอร์สอบรมแบบกลุ่มให้ฟรีๆเลย รหัส username และ password นี่นะครับ เราได้วงจรแล้วก็ไฟล์ board view มาแล้ว เปิดวงจร สิ่งแรกที่ต้องตรวจเช็คก่อนของ Type C เนี่ยก็คือไฟ 3.3 ถูกไหมครับ ที่จะจ่ายหรือว่าแปลงไฟลงเพื่อจะเป็นไฟจ่ายให้กับ T2 ก็คือ search คำว่า pp3 v3 g3h rtc คำนี้นะเป็นการค้นหาเพื่อที่จะตรวจเช็คตรงนี้ก่อนว่ามันมีแรงดันไฟหรือเปล่า แต่ว่า pp3 v3 g3h rtc เนี่ยอะไรสำคัญกว่า ในการทำงานของระบบ Type C แบบ T2 เนี่ยต้องให้ความสำคัญของ T2 คือทำงานในระบบ Buck and Boost ซึ่งแม้ว่า PD Charge เนี่ยจะยังไม่มาเป็นแค่ 5 โวลต์ก็ตามถามว่าจุดที่เป็นเมนไฟหลัก PP bus GT Hot เนี่ยจะมีไฟ 12 โวลต์หรือเปล่าคำตอบคือมีเลยครับ เพราะว่า T2 เนี่ยทำงานในระบบ Buck and Boost ต่อให้ PD Charge เป็น 5 โวลต์มันก็จะ boost ไฟ 5 โวลต์เนี่ยขึ้นเป็น 12 โวลต์ทำให้เมนไฟหลัก PP bus GT Hot เนี่ยจะมีไฟ 12 โวลต์มารอเลย แล้วก็เอา 12 โวลต์เนี่ยมาแปลงเป็นไฟเมนอีกชุดหนึ่งก็คือ PP3 V3 G3H RTC ซึ่งไปแปลงลงอีกทีหนึ่งนะ เพื่อเข้า IC Power เพื่อแปลงลงเป็นไฟเลี้ยง T2 นั่นเองนะครับ PP VDD CPU Awake จะเห็นว่าลำดับของไฟเนี่ยก็คือไฟ PP DC in GT Hot มาอันดับแรก ๆ เลย แล้วก็ PP bus GT Hot จากนั้นก็จะได้ไฟ PP3 V3 G3H RTC นะครับ แล้วก็จ่ายให้กับ IC Power แล้ว IC Power จ่ายให้กับ T2 แล้วก็ T2 จ่ายคืนมาให้ IC คุมพอร์ตแล้วก็ทำการปรับ PD Charge ขึ้นเป็น 19 ถึง 20 โวลต์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเช็คตรงตำแหน่งเมนไฟสูงกันก่อน ตำแหน่งเมนไฟสูงที่สำคัญของ T2 ที่สำคัญจริงๆนะก็คือ PP bus GT Hot เดี๋ยวเราจะเลือกจุดนี้เป็นจุด check point ถ้าเราตั้ง R คูณ1นะ เอาสีแดงจับ ground มิเตอร์เข็มนะ สีแดงจับ ground สีดำมาจับตรงตำแหน่ง PP bus GT Hot เดี๋ยวผมดูจาก board view มาคือเอาตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมวัดแรงดันก่อนเลย เสียบปลั๊กวัดแรงดันพบว่าไม่มีแรงดันไฟเลย PD charge ไม่มานะ 5 โวลต์ มีแรงดันไฟ เป็นมิลลิโวลต์ครับไม่มีไฟเลย แสดงว่า ไฟ PP bus GT hot เนี่ยผิดปกติละคำว่า GT hot เนี่ยต้องมีไฟเลยเสียบปลั๊กแล้วต้องมีเลย buck and boost ต้องทำงานเลย 5 โวลต์ต้องกลายเป็น 12 นะครับตรงนี้ตำแหน่งเนี้ยแต่ตรงเนี้ยมันไม่มีแรงดันไฟ เอาง่ายๆ เราไปเช็คตำแหน่งของ PPDC in GT hot ก่อน ตั้งแต่ไฟเข้าเลย ตั้งแต่ IC คุมพอร์ตเลย มีเข้ามาหรือเปล่าอย่างน้อย ถ้ามีเข้ามา 5 โวลต์เนี่ย buck and boost ทำงานลองวัดดูนะครับว่าได้ที่ 5 โวลต์หรือเปล่า โอเค PPDC in GT hot ได้ 5 โวลต์แสดงว่า PP bus GT hot ต้องได้ 12 ครับ อันนี้คือผิดปกติ เพราะว่า PP bus GT hot อ่ะมันไม่ได้ 12 โวลต์แต่ PPDC in เนี่ยมันมีละ 5 โวลต์อ่ะผิดปกติตรงนี้เราค่อยมาเช็คโดยการวัดเย็นอีกที วัดเย็นยังไง ใช้มิเตอร์เข็มไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องเสียบไทซีละเอามิเตอร์เข็มเนี่ยมาเช็คเลยว่ามันมีค่าโอห์มที่ต่ำหรือเปล่านะครับ แต่นี่ผมวัดแรงดันให้ดูอีกทีว่ามันไม่มีนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะวัดด้วยมิเตอร์เข็มวัดเย็นนะ ไม่เสียบปลั๊ก ตั้ง R คูณ1สีแดงจับ ground นะ มิเตอร์เข็มสีแดงจับ ground สีดำมาจับตำแหน่ง PP bus GT hot เข็มต้องไม่ตีขึ้นครับอ้าวให้รู้กันเลยนะ main นี้เข็มต้องไม่ตีขึ้น อันนี้ตีขึ้นครับ ตีขึ้นครึ่งหนึ่งตีขึ้นนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่ถือว่าผิดปกติของลายไฟสูงอยู่แล้ว เราสามารถแทงไฟเลย แทงไฟเลยด้วยแรงดันน้อยๆก่อน ไม่ต้องเอาเยอะครับ แค่1โวลต์นิดๆเอา 1.3 ก่อนแทงเข้าไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นก็ได้ดูเลขกระแส กระแสถ้ามันสูงขึ้นสูงขึ้นค่อยๆไล่ ผมพยายามจะไม่ปรับแรงดันขึ้นเยอะ เดี๋ยวถ้าเป็น MOSFET high drive ช็อตมันจะเข้าโหลด ก็เลยใช้ประมาณน้อยๆก่อน แล้วก็ใช้อินฟราเรดจับดู พบว่า ตัวที่ร้อนเนี่ยเป็น PWM ร้อนบริเวณ NAND ตรงนี้แต่อยู่ฝั่งตรงข้าม ร้อนบริเวณตรงเนี้ย แต่น่าจะเป็น PWM เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไร แทงไฟตรงนี้แหละ PP bus GT hot นี่แหละแล้วหงายบอร์ดมาดูว่า ตำแหน่งที่ร้อนน่ะคืออะไร ใช่ที่เราคิดไว้ไหมนะครับ ก็คือ ไม่อยากให้เป็น PWM นะเพราะว่า PWM เนี่ยมันคุมไฟเลี้ยง NAND แล้วถ้า MOSFET High Drive ช็อตอยู่ในตัว PWM ล่ะ ไฟ 12 โวลต์ก็ต้องเกินเข้าไปหา ตัว NAND ทำให้แรงดันมันเกินไง อันนี้ผมแทงไฟเข้าไปแล้วเดี๋ยวตะแคงบอร์ดดูก็พบว่าตัวที่ร้อนเนี่ย มันเป็น PWM ที่จ่ายไฟให้กับ NAND จริงๆ ซึ่งโอกาสที่แบบ NAND ยังอยู่ไหมตอนนี้น่าจะไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่า แรงดันไฟ 12 โวลต์เนี่ยอัดเข้า NAND เรียบร้อย เป็นแรงดันที่เกินแน่ๆ แต่ว่า ลองดูก่อนมันร้อนตรงตำแหน่งที่เราคิดไว้จริงไหมนะครับพบว่า ตำแหน่งที่ร้อนเนี่ยคือตรงนี้แหละ ตรงปลายนิ้วมือผมเนี่ยมันเป็น PWM ก็คล้ายๆเป็น IC ตัวเล็กๆนะครับ ข้างในมี MOSFET High Drive Low Drive ยัดเข้าไว้ในนั้นแหละ ผมอัดเข้าไว้ ซึ่งถ้าหาก MOSFET High Drive ภายในตัว PWM ในช็อตเนี่ย มันก็จะพาไฟหลัก main ไฟหลัก PP bus GT hot เนี่ย 12 โวลต์เนี่ย วิ่งเข้าไปหา NAND เลย คิดว่า NAND คงไม่อยู่แหละ สังเกตไหมครับ เอากล้องขยายเข้าไปดูจะสังเกตเห็นว่าตัว PWM เนี่ยมันไหม้มันแตกอยู่เลยอ่ะ มันน่าจะเข้า L 2จุดนี้แล้วแหละ ซึ่งเป็น L ที่จ่ายให้กับ NAND ซึ่ง NAND เนี่ยจะใช้ไฟประมาณ 2.5 โวลต์แค่นั้นเอง คือแปลงไฟ 12 โวลต์มาเป็น 2.5 นึกออกเนาะ ถ้า MOSFET high drive ช็อตคือไฟ 12 วิ่งเข้า 2.5 ก็วิ่งเข้า NAND NAND ก็น่าจะพัง แต่วิธีการเช็ค NAND ว่าพังหรือเปล่าโดยมิเตอร์เข็มนะครับ ตั้ง R คูณ1สีแดงจับกาว สีดำจับตรง L ที่จ่ายให้ NAND ค่าโอห์มจะต่ำ ต่ำมากๆแปลว่าช็อตละ ปกติค่าโอห์มจะอยู่ประมาณเลข 100 โอห์ม 500 โอห์มประมาณนี้ ไม่ตีมาใกล้เลข0สังเกตนะครับ เมื่อกี้มันโอห์มต่ำมาก ทีนี้เราก็เดี๋ยวซูมเข้าไปดูตำแหน่ง L เนี่ยที่มันโอห์มต่ำเนี่ยไปหา NAND ตัวไหนบ้าง จะสังเกตเห็นว่ามันเข้า NAND 4 ตัว แสดงว่า 4 ตัวเนี่ยน่าจะไม่อยู่ละนะวิธีการก็ไม่ยากครับ เรายก PWM ตัวที่จ่ายไฟให้กับ NAND ออกไปเลย แล้วก็มา recheck ที่ main ไฟหลัก PP bus GT hot เนี่ยเข็มมันตีขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้เข็มไม่ตีขึ้นแล้วเห็นไหม มันกลับสู่ปกติละ แสดงว่าตัวที่ช็อตจริงๆเนี่ยก็คือ U9580 หรือว่าเป็น PWM ที่จ่ายไฟให้กับ NAND นะครับ แปลงไฟ 12 โวลต์ให้เหลือ 2.5 แล้วก็จ่ายให้กับ NAND แต่ตัว MOSFET High Drive ที่ฝังอยู่ภายในตัวของ PWM เนี่ยนะมันช็อต ก็ทำให้แรงดันไฟเนี่ยเกินนะครับ เกินเป็น 12 โวลต์เข้ามาที่ทั้ง L 9580 นี่แหละ แล้วก็ L 9581 ซึ่ง L 2 ตัวเนี่ยมาร่วมกัน แล้วก็จ่ายเป็นไฟ 2.5 ให้ NAND นะครับ ชุดนี้ไปจ่ายให้ NAND ถึง 4 ตัว แสดงว่า NAND 4 ตัวเนี่ยต้องมีปัญหานะ แต่ว่าเราต้องวัดค่าโอห์มของตำแหน่ง L ทั้งคู่เนี่ยว่าโอห์มต่ำหรือเปล่า เพราะว่าถ้าโอห์มต่ำแสดงว่า NAND ไปละ พูดง่ายๆนะครับโดยการวัดเทียบ ground เพราะปกติแล้วเนี่ยตัว NAND ค่าโอห์มของ NAND เนี่ยมันจะไม่ได้ต่ำมากถึงขนาดแบบว่าใกล้ลง ground หรือเกือบ0โอห์มแบบนั้น ทีนี้เราก็มาดูตำแหน่งที่ลอง recheck หรือตรวจเช็คกันก็คือ L9580 นี่แหละตัวตำแหน่งนี้กับ L ที่พ่วงกันอยู่อีกตัวนะครับ ตั้ง R คูณ1วัดเย็น สีแดงจับกาว สีดำจับ L ทั้งคู่เห็นไหมครับ ค่าโอห์มที่วัดเทียบกาวนี่ใกล้0โอห์มมาก ถือว่ามีการช็อตของ NAND 100% นะครับ โดยปกติมันจะขึ้นประมาณ 100 โอห์มประมาณเนี้ย ไม่ขึ้นมาถึงครึ่งหน้าปัด หรือไม่ก็มาใกล้0โอห์มประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเช็คให้ดูอีกรอบนะ L ทั้งคู่เทียบกาว ปรากฏว่าโอห์มต่ำมาก เราก็สามารถแทงไฟได้นะ แทงไฟเข้าไปที่ L ด้วยแรงดันที่ประมาณ 2.5 โวลต์ โดยประมาณนะ แล้วดูว่ากระแสมันสูงหรือเปล่า ถ้ากระแสมันสูงก็จะเจอว่ามันมีการช็อตเกิดขึ้นแหละ ถ้า NAND มันร้อนนะ แต่พบว่า NAND มันช็อตแบบ ไม่ร้อนก็มีนะครับ มันไม่ร้อน อุณหภูมิมันก็ไม่เยอะประมาณ 20 กว่าองศาถึง 30 องศาประมาณเนี้ยโดยประมาณ อันนี้จับยากครับ อินฟราเรดน่าจะไม่รู้แล้วแหละ เพราะว่า NAND มันตัวใหญ่ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีทำให้ไม่เจอความร้อนมากเท่าไหร่ อันนี้คงต้องอาศัยการยกสุ่มดูแล้วก็ไป recheck ที่ L ดูแล้วกันนะครับว่าโอห์มมันสูงขึ้นมาหรือยังอย่าให้โอห์มมันต่ำแล้วกัน วิธีการยก NAND ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ตั้งอุณหภูมิประมาณ 380 องศาถึง 400 องศาโดยประมาณนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้งัด NAND ก็ควรจะเป็นแผ่นบางๆครับ สไลด์เข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมาโดยที่ลายของ NAND ไม่ขาดนะครับ ก็เป็นแผ่นบางๆประมาณนี้ แล้วก็ recheck ครับ อันนี้ผมงัดออกไปแล้ว1ตัว recheck แล้วก็ยังโอห์มต่ำอยู่ แสดงว่ามันมีช็อตเพิ่มหลายตัวครับ ต้องทยอยยกแล้วก็ recheck ไปเรื่อยๆครับ อาจจะต้องยกทั้งหมดเลยนั่นแหละ อันนี้ผมยกตัวแรกไปแล้ว เดี๋ยวยกตัวที่2ต่อนะครับ ก็ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆ แล้วค่อยแซะแซะแซะงัด NAND ออกมา พยายามแซะเข้าไปบริเวณที่มันไม่มีอุปกรณ์ ไม่มี R ไม่มี C อะไรอยู่แบบนี้ครับ จุดที่เป็นโล่งๆอ่ะมันจะงัดแล้วปลอดภัย ไม่มีอุปกรณ์หลุดออกมาแบบนี้ครับ ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆงัดนะครับ มันอยากออกอยู่แล้วครับ มันไม่ยากครับ เขี่ยเบาๆมันก็หลุดละ ดันเข้าไปเบาๆมันก็ยกออกมาแล้วครับ recheck ไปอีก นี้เอาสีแดงจับกาวนะครับ สีดำจับตำแหน่ง L 2 จุดนี้ก็ยังโอห์มต่ำอยู่ เดี๋ยวยกอีกครับ เพราะมันเข้า NAND ทั้ง4ตัว นี่ยกไป2ตัวแล้วยังมีค่าโอห์มต่ำอยู่เลย แสดงว่า มันช็อตอยู่หลายตัวมากครับ ยกตัวที่3เราก็ recheck ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่า มันจะโอห์มสูงละ ยังต่ำอยู่เลยครับเนี่ยครับ เกินครึ่งหน้าปัดมาใกล้เลข0ยังครับ เอายกตัวต่อไป ยกให้หมดนี่แหละ ยกเราค่อย recheck นะครับ ยกออกไปแล้วมา recheck กันอีกทีนึง ดูซิว่า โอห์มมันสูงขึ้นมาหรือยังนะครับ โอห์มสูงขึ้นมาหรือยังไม่ใกล้เลข0นะ อันนี้สังเกตนะว่าโอห์มมันสูงขึ้นมาแล้วแหละเนี่ย ใช้ได้แต่ยกไป4ตัวแล้วนะอ้าว คราวนี้ก็สรุปหายแล้วครับ หายแล้วแต่ว่า NAND ช็อตทั้ง4ตัวเลย ทีนี้ ต้องทำการเกลี่ยบอร์ดแล้วใช้หัวแรง เวลเลอร์แล้วกันนะครับ แล้วก็มีปลายสำหรับตีกาวเป็นหัวแบนๆหน่อยนึงเปลี่ยนหัวก่อน แล้วก็ใช้อุณหภูมิประมาณสัก400 องศาของหัวแรงนะโดยประมาณ แล้วก็ ตีกาวออกก่อนแล้วกัน ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ อุณหภูมิประมาณสัก300 350โดยประมาณนี้แหละครับ หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ เป่าช่วย หัวแรงให้อุ่นๆ แล้วก็ตีกาวออกไป แล้วก็ลงลวดตะกั่วช่วยนิดนึงนะครับ ให้มันวาวขึ้นมา มันวาวขึ้นมา แล้วก็ค่อยตีกาวออก แล้วก็ลงลวดซับนะ วนไปเรื่อยๆ ให้มันวาวขึ้นมาก่อน อันนี้แล้วแต่เทคนิคของใครแล้วก็ถนัดแบบไหนดีกว่านะครับ บางท่านก็อาจจะ เกลี่ยตรงตำแหน่งนี้ให้เรียบ โดยใช้ลวดซับ ตะกั่วออกจนเรียบไปเลยก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเกลี่ยแค่แบบนี้ก็สามารถที่จะวาง NAND ตัวใหม่ได้แล้วนะครับ แล้วแต่เทคนิคและความถนัดของใครแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะ เกลี่ยให้เรียบออกแล้วกัน ลงลวดเบาๆนะครับ ถ้าแรงไปเดี๋ยวลายขาดเป็นเรื่องอีกนะครับ ทีนี้ก็ทำความสะอาดครับ ใช้โซเวน ทำความสะอาด เช็ดให้สะอาดดูนะครับ อันนี้คือจุดนี้พร้อมที่จะวาง NAND ตัวใหม่แล้วแบบนี้นะครับ อันนี้เบอร์ NAND นะครับ TSB 4227 ก็คือเป็น NAND ไซส์128 128 นะครับ 118 จิก ถ้ารวมกัน 4 ตัวก็ 512 แต่ในบอร์ดเนี้ยจะมี NAND อยู่ 5 ตัว อีกตัวนั้นจะเป็น reserve ครับ แต่ตอนที่เราวาง NAND ใหม่หรือเปลี่ยน NAND ใหม่เนี่ยทั้ง 5 ตัวเนี่ย จะต้องถูกเขียน partition ใหม่หมดนะครับ แต่ว่า 4 ตัวนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะ ตัวที่ช็อตต้องทิ้งไปเลย นี่ผมหมายถึงตัวใหม่ 4 ตัวเนี่ยต้องเอามาเขียน NAND รวมถึง ตัวที่อยู่บนบอร์ดอีกตัวที่ไม่ได้ช็อตนะครับ ต้องเอามาเขียนด้วย มาเขียน NAND ผ่านแก๊งนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนก็คือมี NAND ใหม่ 4 ตัว แล้วก็มีแก๊งเขียน NAND นะครับ JC P13 เดี๋ยวเขียนด้วยแก๊งตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ผมมาวางให้ดูก่อนตำแหน่ง mark ขาหนึ่งอยู่ซ้ายล่างนะครับตำแหน่งที่จะ วางเข้าไปบนแก๊งก็ วางลงไปแล้วก็กดล็อกเข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับมันจะ detect เจอเองครับ ถ้าไม่ detect เจอเป็น TSB 4227 ก็ 128 จิก ถ้ามัน detect ไม่เจอแสดงว่า NAND ที่เอามาใช้ไม่ได้นะครับอ่านเม็ดไม่ได้ ต้องใช้เครื่อง JCP3 นะครับอ่าน เดี๋ยวกดล็อกปิดลงมาเดี๋ยวเอาตัวแก๊งเนี่ย ไปต่อกับโน้ตบุ๊กเดี๋ยวมันก็จะ จ่ายไฟเข้าไปผ่านพอร์ต USB ของเรานั่นนะครับ จ่าย 5 โวลต์เข้าไป อันนี้ มีไฟเลี้ยงแล้ว รอละ มันขึ้นว่า ready นะครับ แต่ว่ามันขึ้นแค่ว่า P13 ready แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่า NAND เป็นเบอร์อะไร ต้องประกบลงไปก่อนแล้วมันจะขึ้น จะมีเสียงดังติดเบาๆ แล้วก็ดูเบอร์นะครับ มันจะขึ้น TB 4227อย่างเงี้ย มันก็จะบอกไซส์ว่า 128 จิกการกินกระแสอยู่ด้านล่างนะครับ current ประมาณ 0.1012 แอมป์ประมาณนี้ครับ ถ้ามากกว่านี้อย่างเช่น 0.2 0.30 0.50 ขึ้นไปเนี่ยผิดปกติคือ NAND ตัวนั้นมันช็อต นะไม่รีบเอาออกแก๊งจะร้อนเลยครับ อ่ะอันนี้ก็ดูตำแหน่งดีๆนะครับตำแหน่งบนบอร์ดวิวว่าตำแหน่งที่จะเปลี่ยนเนี่ยตำแหน่งอะไรบ้างต้องจำตำแหน่งไว้นะครับ เวลาเขียนด้วยแก๊งเนี่ยจะต้องเขียนให้ตรงตำแหน่งนะครับ วางสลับตำแหน่งไม่ได้ จะมี U 9001 U 9004อะไรไปดูตำแหน่งบนบอร์ดจากบอร์ดวิวไว้ก่อน ว่ามันเป็นตำแหน่งอะไร แล้วก็เขียนให้ตรงแล้วก็ identify หรือว่า mark ลงไปด้วยว่า ตัวที่เขียนเมื่อกี้คือ U อะไรด้วยนะครับ ถ้าวางผิดตำแหน่งคือ partition มันจะผิดตำแหน่งไงครับ เพราะว่า 128 รวมกัน 4 ตัวกับ 512 แบบนี้ถ้าวางผิดตำแหน่งตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C อย่างเงี้ยถ้าวางผิดตำแหน่งก็สลับ partition กันไม่ได้ ก่อนอื่นก็ดูโมเดลเครื่องก่อน A2141 แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม JC ที่เราติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละครับ เข้าไปในโปรแกรมแล้วก็เลือก P13 แล้วก็ มาเลือก MacBook ก็ต้องเลือกให้ตรงนะครับ P13 แล้วก็เลือกรุ่น ของ Mac ด้วยนะครับจะเห็นว่าอันนี้ขึ้นเตือนว่าเจอ P13 แล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นข้อความนี้แสดงว่ามันไม่เจอนะครับ ก็เลือก Mac ก่อนเลือก Mac แล้วก็เลือกโมเดลเครื่องนะครับว่า โมเดลเครื่องของเราเป็นรุ่นไหนแบบนี้ครับ อันนี้มันจะขึ้น Detect NAND มาว่าNAND เนี่ยต้อง format นะ error นะมีปัญหาหรือว่าอะไรแต่ต้องจับ partition ก่อนแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจก็มาเลือกตรงMac แล้วก็เลือก MacBook Pro นะของเราเป็น MacBook Pro ก็ดูให้ตรงแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกโมเดลเครื่องนะครับ ผมเลือกเป็น A2141 16 นิ้ว ก็ตามที่เราดูโมเดลเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกขนาด 512 จิกนะ512 จิกเลือกให้ตรงนะครับ อันนี้เลือกเซิร์ฟเวอร์ ที่จะเขียน NAND นะครับ เอาเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนก็ได้ ที่มันขึ้นว่า good แล้วกัน สัญญาณดีๆหน่อยอย่างเงี้ยเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เสร็จแล้วก็ เริ่ม จับ partition NAND หรือเขียน NAND ก่อนนะครับ กด write data เสร็จแล้วมันจะรอพักหนึ่งแหละ แล้วแต่อินเทอร์เน็ตนะครับ ช้าเร็ว หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะมันก็จะเขียน ข้อมูลหรือว่าเขียน partition ลงไปใน NAND ตัวนี้นะครับ เขียนเสร็จแล้วก็เอา NAND ออก แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่แล้วก็เขียนต่อนะครับ ไม่ใช่เขียนต่อไปเลยนะหมายถึงต้องเอาออกก่อนนะ อันนี้ผมตัดคลิปมาที่ ผมเนี่ยเอาออกไปแล้ว แล้วก็เขียนตัวที่ 2 ต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เห็นภาพนะครับ ไม่ได้เขียนตัวเดียวกดไปเรื่อยๆนะครับ เขียนเสร็จต้องเอาออก แล้วก็ตัวใหม่ใส่นะครับ แล้วเขียนไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกด read data ก็ได้นะ read เก็บได้ read แล้วก็เซฟลงในคอมพิวเตอร์เราก็ได้นะครับ เผื่อว่าครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเอาที่เซิร์ฟเวอร์ไง แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเขียนไปแล้ว 2 ตัวคือ U 9002 U 9003 เขียนไป 2 ตัว เขียนแล้วก็เอา marker อะไรเขียนไว้ด้วยนะครับ ว่าตำแหน่งที่เราเขียนลงไปเนี่ยเป็นตัวไหน อันนี้ผมลอง read data แล้วก็ เซฟลงไว้ในเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันเซฟได้ นะเซฟตำแหน่ง U 9003เนี่ยเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์เอาไว้ ว่าหลังจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมจะใช้ผ่านเซิร์ฟเวอร์ตลอดแล้วกัน ไม่ได้เก็บนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆอาจจะเขียนตัวต่อไปก็คือ U 9001เขียน U 9001ไปอีก แล้วก็มาเขียน U 9004อย่างเงี้ย เขียนเสร็จแล้วเอาออกก่อนนะ เอาออกแล้วก็ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เอา marker อะไรเขียนไปด้วยว่า เมื่อกี้ที่เราเขียนนะตำแหน่ง U อะไร U อะไร เวลาไปวางบนบอร์ดจะได้ให้ตรงกับบอร์ดวิวตำแหน่งบอร์ด ตรงกันด้วยนะครับ ถ้าผิดตำแหน่งนี่ไม่ใช่นะ partition ไม่ตรงเลยนะครับ ไม่ได้ต้องให้ตรงนะครับ อันนี้ผมก็เขียนไปที่ U 9001แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมสามตัวละสามตัวตัวที่ 4 ก็ U 9004เดี๋ยวเขียน U 9004เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูว่า ต้องยกออกแล้วก็เขียน label เอาไว้จะได้ไม่งงนะครับ อันนี้ผมเขียน U 9,400เสร็จแล้วยกออกแบบเนี้ย ยก NAND ออกมาจากแก๊ง แล้วทำไงอ่ะเอา marker เขียนเอาไว้ว่าอ๋อเมื่อกี้ U 9,400หรือจะเขียนย่อๆให้เข้าใจเองก็ได้นะครับว่า 9,400แบบนี้ก็ได้เขียนลงไปว่า 9,400จะได้ไปวางบนบอร์ดตรงไง ว่าเขียนอะไรก็ต้องไปวางตำแหน่งนั้นให้ตรง เดี๋ยวถ้าผิดตำแหน่งมันก็ไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายที่มันไม่เสียเลย ถามว่าต้องยกออกมาไหมก็ต้องยกออกมาด้วยครับ ยกมาแล้วเขียน NAND ด้วยเหมือนกันไม่งั้น partition เริ่มเขียนใหม่มันก็ไม่เข้าใจกับไอ้ตัวที่มีอยู่ในบอร์ดนะครับ ตัวที่อยู่ในบอร์ดต้องยกออกมาเขียนด้วย มันไม่ได้เสียนะ มันไม่ได้ช็อตต้องเขียนด้วยครับ ตัวสุดท้ายก็ U 8,600ก็ต้องเขียนเหมือนกัน เขียนให้ครบ 5 ตัวเลย มันมี 5 ตัวมี option ให้อยู่แล้วในตัวซอฟต์แวร์ เขียนให้ครบ เขียนให้ครบเสร็จแล้ว ตอนที่เราเขียนเนี่ย เราปาดขาของ NAND ใช่ไหมครับ ให้เรียบ ตอนจะวางล่ะ ขามันเรียบมันวางไม่ได้ ต้องทำขาก่อน ก็ เอาตะกั่วลงก็ได้ครับเอาลวดลงใส่ฝักแบบเนี้ย แล้วก็ผ่านแผ่นเพจเอาแผ่นเพจวาง เราก็ใช้ตะกั่วเหลวแบบ low temp ก็ได้นะครับ ก่อนจะวางเนี่ย เอาตะกั่วซับกับทิชชู่นิดหนึ่งมันเป็นน้ำมันเยิ้มมันจะยากครับ หลังจากนั้นเราก็ปาดตะกั่วเหลวนี่แหละ ลงบนแผ่นเพจของเรานะครับ อันนี้ผมเอาทิชชู่ซับซับซับให้ตะกั่วเหลวเราเนี่ยแห้งสักนิดนึงไม่เป็นน้ำไม่งั้นมันจะ ทำขายากครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการบอนขาหรือสร้างขานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของใครแล้วกันนะครับ เอาไปประยุกต์กันเอาเอง อันนี้ผมแนะนำแนวทางคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ผมใช้ตะกั่ว low temp แต่ว่าผมไม่เป่าบนเพจนะ ไม่เป่าบนเพจพยายามจะง้างเพจขึ้นค่อยๆง้างเพจ มันก็จะมีตะกั่วเหลวที่ติด อยู่กับ NAND อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าไปปาดขา NAND ให้เรียบนะ เทคนิคนี้ก็คือลูบ NAND ให้เป็นไม่กลมๆขึ้นมานิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยบอนขา แล้วก็ยกเพจออกมันก็จะมีตะกั่วติดผสมกับตะกั่วที่เราลูบไปครั้งแรกนะครับ ทีนี้ เราก็เอาออกมาจากทิชชู่ใหญ่นิยมให้วางบนทิชชู่นะครับ มันนุ่มมันพอดี มันล็อกพอดีเลย เอาออกมาจากทิชชู่แล้วเป่านะเป่าวน จะใส่หัวบังคับลมหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของใคร นี่เป่า ตะกั่ว low temp มันขึ้นเร็วครับแป๊บเดียว NAND ไม่ทันเสียไม่ต้องห่วงเรื่อง NAND เสียด้วยแต่อย่าลืมวาง PWM ตัวเดิมที่ช็อตก่อนนะครับ ตัวที่แตกตัวที่ไหม้อันนี้ผมสั่ง PWM มาใหม่แล้วนะครับ PWM ที่จ่ายไฟ 2.5 แต่ชุดเนี้ย PWM ชุดเนี้ยมันจะจ่ายไฟ 3 ชุดก็คือไฟ 2.5 ไฟ 1.8 แล้วก็ไฟ 0.9 นะครับสำหรับข้อมูล Data ต้องวัดไฟก่อนให้ครบด้วยว่ามันมีครบนะครับ อันนี้ผมเขียน label ตำแหน่งไหนU 8,600ตำแหน่งไหนเขียนเอาไว้ก็วางให้ตรงนะครับ วางให้ตรงตำแหน่งนั้น ดู mark ขาหนึ่งดูจาก board view แล้วกันไปดูจาก board view จะบอกขาหนึ่งอยู่ตำแหน่งไหน ก็วางขาหนึ่งให้ตรงนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราใส่ NAND ครบแล้วเนี่ย เราเสียบรอยบอร์ดก่อนให้ PD charge มาก่อน แล้ววัดแรงดันเก็บก่อน ว่ามันทำงานตามปกติไหมมีไฟชุดอื่นที่พังไปหรือเปล่านะครับ พอชุด PWM ชุดนี้จะจ่ายไฟ 3 ชุดคือ 2.5 เราไปดูboard view ตำแหน่ง 2.5 วัดตรงไหน ไปดูแล้วเลือกตำแหน่งนั้นเป็นจุดวัดนะครับ อันนี้ผมดูboard view มาแล้ว ใกล้ๆกันแหละ มันจะมี 2.5 มี 1.8 ผมวัดแล้วมี 1.8 แล้วก็ไฟ 0.9 โวลต์เราก็ให้แรงดัน 3 จุดเนี่ยมีครบ แสดงว่าโอเค แรงดันที่จะให้ NAND พร้อมแล้ว NAND ก็ไม่เสีย NAND ตัวใหม่เราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ แรงดันก็ครบ 3 ชุด ก็คือ 2.5 1.8 0.9 ถ้าครบเราทำไงต่อคราวนี้ restore เลย restore NAND แต่ว่าต้องมี MacBook อีกเครื่องที่เป็น Type C เหมือนกันแล้ว install application ที่ชื่อว่า Apple Configurator ไว้รอนะครับ ส่วนเครื่องที่จะ restore เนี่ยให้เสียบพอร์ตด้านที่ใกล้เรานะครับ สังเกตนะง้างฝาขึ้นมาเสียบพอร์ตที่ใกล้เราหรือว่าพอร์ตล่างก็ได้เรียกพอร์ตล่างก็ได้ตำแหน่งพอร์ตนี้นะครับ ส่วนเครื่องที่จะทำการสั่งงาน restore เนี่ยเสียบพอร์ตไหนก็ได้ แต่ว่าต้องเปิดโปรแกรม Apple Configurator ไว้รอ ตัวนี้เสียบพอร์ตที่ใกล้เรานะครับ หรือว่าพอร์ตล่างพูดง่ายๆเลือกพอร์ตนี้นะครับ จะได้ restore ได้นะครับขั้นตอนที่จะ restore เนี่ยเราจะต้องทำให้เครื่องที่จะ restore เนี่ยต้องอยู่ในโหมด DFU ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเรื่องแบตเตอรี่ว่าเหลือมากเหลือน้อยไงครับ ก็ไปเสียบกับ BY 3 2เพื่อให้มันชาร์จแบตเอาไว้ก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องที่จะสั่งงาน restore เนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมด recovery อยู่นะครับ ซึ่งโหมด recovery เนี่ยถ้าเราทำการ recovery เนี่ย มันจะมี error พยายามให้เครื่องที่จะทำการ recovery เนี่ยอยู่ในโหมด DFU ก่อน วิธีการที่จะทำให้เครื่องมันอยู่ในโหมด DFU คือกดแช่ให้เครื่องมันดับก่อน แล้วก็กดเปิดเครื่อง แล้วก็กด 4 ปุ่มพร้อมกันก็คือปุ่ม power ปุ่ม shift ขวา แล้วก็ control option 4 ปุ่มพร้อมกัน กดแช่ไว้ จนกระทั่งเครื่องที่จะทำการ restore เนี่ย เครื่องที่จะสั่งงานเนี่ย มันจะมีข้อความขึ้นว่า DFU เลย ถ้ามันขึ้น DFU เนี่ย ก็สั่งงานได้แล้วในการเลื่อนเมาส์ pointer ไป แล้วก็คลิกขวาเลือก restore ได้เลย แต่ว่าเครื่องที่จะ restore หรือว่าสั่งงาน restore เนี่ยต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเพื่อไป restore ตัว partition NAND ของเราได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการ restore เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอน ก็จะดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าไป restore partition NAND ของเรา หลังจาก restore เสร็จแล้วเนี่ย NAND ก็จะมีข้อมูลที่ว่างๆ ไม่มี OS นะครับ ตอนที่ขั้นตอนสุดท้ายในการ restore เนี่ยมันจะเริ่มกินกระแสและมีภาพขึ้นมา เป็นการ restore เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องที่สั่งงาน restore เนี่ยมันจะขึ้นว่า restore เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นรูปกุญแจล็อกประมาณเนี้ยแต่ว่าเราสามารถที่จะสั่งปลุกจากซอฟต์แวร์นะให้เครื่องมันตื่นก็ได้ หรือกดแช่ให้ดับไปแล้วก็กด on ใหม่อีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันหลับอยู่นั่นเอง แต่มันไม่ใช่ DFU นะครับ เป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งสามารถที่จะกดแช่ให้ดับแล้วก็กดปุ่มเปิดได้ หรือจะปลุกให้ตื่น กดคลิกขวาแล้วก็เลือก Advanced แล้วก็ Revive Device ให้เครื่องมันตื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลุกอย่างนั้นก็คือผมกดแช่ให้ดับแล้วกด on ใหม่ ทีนี้เครื่องก็จะอยู่ในสภาพที่ไม่มี OS รอให้เราลง OS ใหม่เท่านั้นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว